สับแหลกนางงามใครสามคนที่อยู่ในใจคุณที่รักที่สุดเออแต่ละคนเขาจะรักใครชอบใครเนาะ สับแหลกนางงาม <laughs> ใครที่น้องซีเกมชอบและมาเชียร์ในวันนี้
ได้เลยครับ
สามคนเริ่มค่ะ
พี่แมนครับคิมครับแล้วก็แดดดีครับ
คิดว่าในสามคนนี้
ครับ
เราให้ใครเป็นสุดที่รักใคร
ถ้าในเรื่องของวินัยแล้วก็แบบ เรื่องของสรีระนะผมชอบไงนะครับก็ต้องเป็นพี่แมนนี่แหละ
อืม พี่แมนเนาะ
ถูกต้องครับ
หนูให้คุณแม่สามคนที่รักที่สุด
ชอบน้องไหน
น้องไหน
เย
คนที่ส่องค่ะ
เจ้าแมนแมนกล้ามใหญ่อ่าลิปโซ
เฮ้ย
รู้ไหมทำไมฉันชอบเธอ
คนหนึ่ง ทำไม
ลิปโซเป็นน้องที่ เขาเรียกว่ามีความเป็น sex appeal
อ่าอันนี้เห็นด้วย
นะใช่ไปยืนยืนข้างๆแล้วขนลุก
อุ๊ยจริงค่ะ
ให้เลือกจริงนะเลือกน้องยิปโซน้องยิปโซอ่ะ
เนาะ
ใช่เพราะเพราะว่าหนึ่งอ่ะเราไม่บอกว่าตอนที่เราอยู่กับเขาเราเราสอนน้องเขาเป็นคนที่
อืม
enjoy
ใช่
เนาะแล้วก็เป็นคนที่แบบพูดเก่งน่ารัก friendly ที่สำคัญเขาน้องเขามีเอกลักษณ์ของตัวเขาเองค่อนข้างสูงแมวมองที่ไหน
อืม อืม
เห็นนะเอาไปต่อยอดได้เลยการันตีว่าเกิดแน่นอน
จริงสับแหลกนางงามเริ่มค่ะ
คือถ้าถ้าผมอะครับสำหรับผมอะผมมีแค่หนึ่งเดียวในใจตอนนี้ครับ
อืม อืม
จะเป็นพี่แมนครับ
แมนแมนไหนคะ
แมน เอ็ม ไอ สามครับ พวกเราเป็นสายเพาะกายเหมือนกัน เราไม่รู้จะเชียร์ใครต้องเชียร์นักกีฬาด้วยกันครับ
อ่า
เชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ คือผม
อืม
เอ่อ Mister Friendship เบอร์เก้าครับ แต่ก็อยากจะให้ช่วยติดตามเอ่อทั้งกองประกวดของ Mister Friendship Guy Challenge Thailand ครับซึ่งจะมีรอบ
อืม ค่ะ
final วันที่ยี่สิบสาม
อืม
ตุลาอยากให้ช่วยกันเชียร์แล้วก็ช่วยกันติดตามด้วยครับ
อ่า สับแหลกนางงามน้องลิง
ผม
นักแสดงพิธีกรและผู้จัดเขาบอกมา
อ่า อุ้ย ไม่ขนาดนั้นฮะก็คือทำ casting ให้กับบริษัทซินเซียบางกอกก็ตอนนี้มีซีรีส์เรื่อง
อื ม
Seven Days Before Valentine เดี๋ยวลงช่องวันก็ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการศิลปินอยู่
ค่ะ
ก็ล่าสุดก็มีน้องๆอ่าน้องซันนี่
ค่ะ
ตอนนี้ซีรีส์ on อยู่ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ใครที่น้องลิงรู้สึกว่าสามคนเนี้ยอยากจะปั้นเขาเอองี้ดีกว่าโจทย์ใหม่ว่ะเฮ้ยของก็รัก
โอ้ย เอาละ นะหุ่นก็ดี รูปร่างหน้าตาก็ดีแล้วมันมันตัดสินค่อนข้างยาก
ใช่
มันเหมือนอยู่ที่ว่าเราจะเอาเขาไปทำอะไรมากกว่า
คิม
อ่า นึกออกที่หน้าเป็นฝรั่ง่
ใช ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งหน่อย คนเนี้ย
กิเลน
คนเนี้ยน่าสนใจ
อืม
คือมาเรานานๆเรานานๆกิเลนเนี่ยนานๆจะเห็นนายแบบที่แบบทรงแบบว่าผมยาวหน่อย
อ่ะจริงจริง
ก็รู้สึกเหมือนแบบว่า ถ้าเป็นยุค เอฟ โฟ ต้องหมิงตื้ออะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างสายฟ้าเนี่ยเห็นบ่อยในโซเชียล
อืม อืม
โอ้โห ดีมากนะฮะคิมผมก็กิเลนแล้วก็ผมชอบอ่าสายฟ้าให้คนหนึ่งอ่า
กิเลน สายฟ้าอา แหลกนางงามว่ามาจากเพจไหนคะ
สวัสดีครับคุณเจนจากพูดได้มั้ยพี่จี้ครับ
สามคนที่คุณเจนรัก
สามคน อุ้ยรักเลยเหรอ
เออ
แรงอยู่นะสับแหลกแรงอยู่นะคนนั้นก็ดีคนนี้ก็รักไม่รู้จะเลือกใครคนนี้เราตกหลุมรักเขาตั้งแต่เวทีอื่นเป็นใครไปไม่ได้เลยเคยน้องไนท์ค่ะด้วยความเขาเป็นคนสุภาพนะ
ใช่ อ่ะ จริงค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นสุภาพเรียบร้อย humble
อื
และสิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือจะบอกให้เคยรู้ปะ
ม ค่ะ
เขาพร้อมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครั้งนี้มันเป็นครั้งที่สุดๆของเขาละคนนี้เพิ่งมาเจอที่นี่ไม่เคยเจอหน้าที่ไหนมาก่อน
ค่ะ
แล้วปุ๊บ จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
เที่ยว
เสี้ยววินาทีที่ได้พบเจอ
ที่เซ เฉลยค่ะ
<laughs> ปากก็มีสีเขียว จะบอกว่าคนนี้ ดี
อุ๊ย
เพราะนามสกุลเขาดี
อุ๊ย
นามสกุลเขากูด คิมกูดเบิร์นค่ะจะเป็นใครไม่ได้เลยค่ะ
ให้เลือกหนึ่งคน
โอ้โห น้องนายหมายเลขหนึ่งค่ะจะเป็น night เป็นคืนที่
ไนท์ของไนท์จริงๆโอ้
nice ของไนท์จริง